สวัสดีครับ ผมนายบัญญวัฒนันชัยนะครับ หรือที่เด็กๆเรียกกันว่าครูบัสนะครับ ผมอายุ 25 ปีครับ จบการศึกษาจากคณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ปัจจุบันเนี่ยก็บรรจุราชการได้เกือบ 2 ปีแล้วครับ และกำลังเข้าสู่ช่วงการประเมินครูผู้ช่วยครั้งที่ 4 ครับ สำหรับช่วง 2 ปีที่ผ่านมานะครับ ผมได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครับ และสอนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในหลายวิชาเลยนะครับ ได้แก่วิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ วิชาสังคม วิชาประวัติศาสตร์ วิชาศิลปะ วิชาการงาน นอกจากนี้ยังมีวิชาอื่นๆเพิ่มเติม เช่น วิชาแนะแนว วิชาการต้านทุจริต และวิชาลูกเสือนะครับ แล้วก็ยังมีการสอนซ่อมเสริมในชั่วโมงซ่อมเสริมอีกนะครับ สำหรับงานอื่นๆที่ผมได้รับมอบหมายนะครับ ผมได้รับมอบหมายให้เป็นครูฝ่ายการเงิน โดยมีหน้าที่เป็นผู้ลงบัญชีนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้จัดทำบัญชีคู่จ่ายของโรงเรียนนะครับ นอกจากนี้นะครับ ผมยังมีหน้าที่อื่นก็คือเป็นครูประจำห้องสมุดนะครับ ซึ่งจะมีหน้าที่เกี่ยวกับการดูแลหนังสือในห้องสมุด แล้วก็มีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับห้องสมุดนะครับ ซึ่งกิจกรรมที่จัดเป็นปัจจุบันในทุกวันนี้นะครับ ก็คือมีกิจกรรม TK Radio ซึ่งเป็นการนำนักเรียนซึ่งเป็นสภานักเรียนนะครับ มาอ่านหนังสือเพื่อกระจายสาระน่ารู้จากหนังสือสารานุกรมให้นักเรียนทั้งโรงเรียนนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านมากมาย เช่น กิจกรรมนักอ่านดีเด่นประจำเดือนนะครับ ซึ่งจะบันทึกสถิติของผู้ที่เข้าใช้ห้องสมุดจำนวนเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็จะให้รางวัลต่อไป ปัจจุบันนี้นะครับ ผมก็ได้พัฒนาห้องสมุดของเรา ให้สามารถรองรับการเติบโตในระดับที่ใหญ่ขึ้นได้ ด้วยการเรียงหนังสือเป็นหมวดหมู่ ตามหมวดหมู่ทศนิยมเดวอี้นะครับ แล้วก็ยังมีการจัดทำทะเบียนหนังสือในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งสามารถบันทึกหนังสือใหม่ได้ทุกที่ทุกเวลาได้เลยนะครับ
ในด้านผลงานและการพัฒนาตนเองนะครับ ได้รับรางวัล Best Practice กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บูรณาการกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระดับดีมากครับ ได้รับรางวัล Best Practice ครูผู้สอนกลุ่มสาระวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ในระดับยอดเยี่ยมครับ รางวัลเหรียญเงินการตอบปัญหาสารานุกรม รางวัลอันดับที่ 3 การแข่งขันเขียนตามคำบอกเนื่องในวันภาษาไทย รางวัลเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันร้อยมาลัยดอกไม้สดศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันทำอาหารคาวหวาน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการอบรมและการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอนะครับ โดยจะนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมเนี่ยไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนและพัฒนาการศึกษาต่อไปครับ
โอเค หัวแถวส่งแก้วให้คนถัดไปแล้วไปต่อข้างหลัง คำต่อไปเตรียมตัว ดูนะ ดูบนจอดีนะ ดูนะ หนึ่ง สอง สาม ไปได้1 คะแนน ไปเตรียมแผ่นไปเอาแผ่นอะไรให้บ้าง เตรียมตัวหนึ่ง สอง สาม เอาให้ไป เอาอะไร ฝั่งนี้ได้คะแนน สลับแผ่นมาข้างล่าง เอาแผ่นนี้ฝั่งนี้บ้าง เตรียมตัว คำต่อไปคำว่า ถูกไหมเอาใหม่สิ ลอ โอมอลม ส่งถ้วยคะแนน1 คะแนน สำหรับช่วง 2 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็รู้สึกว่ามีความสุขมากเลยที่ได้มาอยู่โรงเรียนนี้นะครับ ทุกคนเนี่ย อยู่กันแบบเป็นครอบครัวแล้วก็เป็นกันเองมาก พี่ๆเขาก็ให้คำแนะนำให้การช่วยเหลือ แล้วก็ส่งเสริมให้ผมเนี่ยมีการพัฒนาตัวเองในการส่งผลงานต่างๆนะครับ เวลามีอะไรเนี่ยทั้งเรื่องปัญหาชีวิตปัญหาการทำงานเนี่ยผมก็สามารถปรึกษาทุกคนในโรงเรียนได้ตลอดเวลานะครับ ก็รู้สึกดีมากเลยครับที่ได้มาอยู่ที่นี่ สำหรับเรื่องของชุมชนและสภาพแวดล้อมของโรงเรียนนะครับ ก็ชาวบ้านเขาก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ แล้วก็เขาก็เอ็นดูแล้วก็ให้เกียรติเราเป็นอย่างดีนะครับ ในฐานะของการเป็นครูที่นี่นะครับ นักเรียนที่นี่นะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเด็กที่อยู่ในชนบทนะครับ เขาก็ มีความพยายามที่จะเรียนนะครับ แล้วก็อาจจะมีดื้อบ้างตามภาษา แต่ว่านั่นมันก็เป็นหน้าที่ของครูเนาะที่จะต้องกล่อมเกลาแล้วก็ทำให้เขากลับมาอยู่ในครรลองของเส้นทางในการพัฒนาการเรียนต่อไปนะครับ ก็สำหรับสิ่งที่อยากจะทำต่อไปในอนาคตนะครับ ก็อยากจะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น ให้สมกับการเป็นครูซึ่งเป็นฟันเฟืองส่วนหนึ่งของกระบวนการศึกษานะครับ ก็อยากจะขับเคลื่อนการศึกษาต่อไปนะครับ